สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมคลิปนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายนะครับ VIP นะครับงวดประจำวันที่หกนะครับเดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมก่อนเข้าไปรับชมแนวทางฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกนะครับแนวทางตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆแนวทางเนาะแนวทางก็ทำจากสูตรคำนวณนะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับผมอย่างวันที่ห้านะครับพี่ๆเนาะวันที่ห้านะครับนิเคอิเช้าบ่ายนะครับหลุดนะครับหลุดทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยนะครับพี่ๆต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามแนวทางนิเคอิเช้าบ่าย VIP นะครับผมแต่ว่าในช่วง ในช่วงดึกนะครับดึกเย็นเนาะดึกเย็นก็คือลาวสามัคคีนะครับล่าสุดนะครับเนาะเพิ่งจบไปนะครับก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่ตามด้วยนะครับแตกสามตัวนะครับพี่ๆแตกสามตัวนะครับผมให้ ผมให้สามกับเก้านะครับรูดเก้าไปผลที่ออก ผลที่ออกศูนย์ ศูนย์ เก้า สามนะครับพี่ๆเนาะก็ยินดีกับพี่ๆท่านใดที่มีโชคด้วยนะครับผมเนาะแตกสามตัวนะครับสามตัวให้เม็ดเดียวสามเก้าศูนย์นะครับเนาะสามเก้าศูนย์นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ ส่วนแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายของวันที่หกนะครับเราวันนี้ก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับขอให้เด้งเช้าเด้งบ่ายก็แล้วกันนะครับแก้ตัวจากเมื่อวานนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับพี่ๆ รอบเช้านะครับผม ในรอบเช้าผมให้วิ่งไปที่เลขสี่นะครับผม สายรูดนะครับให้ไปที่เลขศูนย์นะครับพี่ๆ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปดนะครับผม เม็ดเดียวผมให้ไปที่สี่ ศูนย์ เจ็ดนะครับผม สำหรับแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายเนี่ยพี่ๆผมสังเกตดูนะครับถ้าเกิดวันไหนที่เขาออกตรงเวลานะครับออกตรงเวลาแล้วไม่ ไม่เลยป้ายนะครับมันบางครั้งบางครั้งเนี่ยเขาจะ มันก็จะมาแนวทางเรานะครับพี่ๆแต่บางครั้งถ้าเกิดเลยป้ายเยอะๆนะครับ มันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเนาะพี่ๆสมาชิกน่าจะเข้าใจนะครับสำหรับแนวทางในรอบ VIP นะครับเนาะจะไม่จะไม่เหมือนแนวทางในรอบปกตินะครับ ศูนย์ เจ็ดนะครับพี่ๆ ศูนย์ ห้า สี่ เจ็ดนะครับผม ส่วนแนวทางนะครับผมในรอบบ่ายนะครับบ่าย VIP ผมให้วิ่งไปที่เลขสามนะครับ สายรูดให้ไปที่เลขเก้านะครับผม เก้า ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หก สาม ศูนย์ สาม สี่ สาม หก นะครับ เม็ดเดียวผมให้ไปที่สาม เก้า หกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับนิเคอิเช้าบ่าย VIP นะครับ ในรอบเช้าให้วิ่งสี่รูดศูนย์นะครับตัวเน้นตัวเจาะก็ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด นะครับในรอบบ่ายให้วิ่งสามรูดเก้านะครับตัวเน้น เก้า ศูนย์ เก้า หก สาม ศูนย์ นะครับก็ขอให้พี่ๆสมาชิกท่านใดที่ติดตามในวันที่หกเนาะก็ขอให้มาเด้งๆทั้งเช้าทั้งบ่ายก็แล้วกันนะครับ ก่อนออกไปนะครับพี่ๆเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคท่านใดสนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับพี่ๆเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับสำหรับบ้านเสี่ยงโชคนะครับเป็นบ้านแอดมินของบ่าวหลองเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ